สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ยามเย็นครับ วันนี้เรามาลุยกันครับกับรุ่นทรงอิทธิฤทธิ์หลวงปู่เถิงครับ วันนี้โปรโมชั่นจัดให้ยามเย็นครับนะวันนี้นะมีเข้ามาเกือบ ยี่สิบ รายการ ยี่สิบ องค์นะพี่ชายนะฮะสามารถจับคู่ได้คู่ละ สามร้อย บาทนะครับ คู่ละ สามร้อย บาทนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะคู่ละ สามร้อย บาท รับสองคู่ขึ้นไปนะครับนะจะเหลือเพียงแค่ ห้าร้อย บาท รับสองคู่ขึ้นไปจะเหลือเพียงแค่ ห้าร้อย บาท วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ได้มาไม่กี่องค์นะพี่นะ ใครถูกใจปิดได้ปิดก่อนครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยครับ รายการที่หนึ่งฮะรายการนี้เป็นเนื้ออาบเงินลงยาเขียวนี่ฮะลงยาพญาครุฑด้านหลังเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดฮะนี่ฮะรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่สองครับเป็นลงยาฟ้าพี่ชายนี่ฮะเนื้ออาบเงินนะฮะนี่ฮะคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองคู่ห้าร้อยพี่ชายนะครับห้ามพลาดนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หกสิบสามรวมกันได้เก้าครับรายการที่สองนะครับเนื้อกะไหลเงินหรือเนื้ออาบเงินครับพี่ชายนี่ฮะสวยๆรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นอาบเงินลงยาชมพูหน้าหลังเลข code number หมายเลขสิบเก้าฮะเลข code number หมายเลขสิบเก้าครับรายการที่สามฮะ รายการที่สี่ครับมาลุยกันต่อพี่กับเนื้ออาบเงินลงยาเหลืองครับเนื้ออาบเงินลงยาเหลืองสวยๆครับพี่ชายนี่ฮะ รายการที่สี่นะครับ เนี่ย สวยๆนะครับเลข code number หมายเลขหกสิบนะครับเลือกดูได้เลยนะพี่นะโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะสี่องค์ห้าร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับพิเศษให้นะ มีมาไม่กี่องค์นะพี่นะยี่สิบองค์ได้นะครับต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้านะเลข code number หมายเลขแปดศูนย์นะครับเนื้ออาบเงินลงยาส้มรุ่นนี้ผมไม่ได้เอายกลังมานะน่าจะออกปี ปีไหนเดี๋ยวผมเช็ค ปีหกเจ็ดเมื่อปีที่แล้วนู่นพี่นะแต่รุ่นนี้ผมไม่ได้เอามานะ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับนี่ รายการที่ห้า ต่อมาครับรายการที่หกครับ รายการที่หกนะอีกหนึ่งรายการหายากพี่นี่ฮะ เนื้อกะไหลนาคพี่นะกะไหลนาคนี่ฮะ กะไหลนาคนะครับรายการที่หกนะครับ สวยๆลงยาน้ำเงินเลข code number นะครับหมายเลขแปดด้วยนะกะไหลนาคเลข code number หมายเลขแปดด้วยฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดฮะ โอ้โหรายการที่เจ็ดจัดเต็มพี่พญาครุฑ เลข code number เจ็ดสิบสี่ฮะดูด้านหน้าพี่ นะใส่หน้ากากสองกษัตริย์ด้วยเนี่ยฮะโอ้โหสวยๆพี่นะสำหรับรุ่นทรงอิทธิฤทธิ์ด้านหลังเป็นพญาครุฑพี่นะครับรายการที่แปดนะรายการที่เจ็ดนะครับ สวยงามจริงนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปดนะ รายการที่แปดเป็นกะไหลนาคนะครับลงยาแดงโบน้ำเงินลงยาจีวรคุดลงยาเลข code number หมายเลขสี่สิบสี่ฮะ นี่ฮะรายการที่แปดเลข code number หมายเลขสี่สิบสี่ครับ นี่ฮะสวยๆนะครับ รายการที่เก้าครับนะเป็นกะไหลนาคลงยาเขียวเหนียวซับเลข code number หมายเลขเก้าสิบสามครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบสามครับรายการที่เก้ากะไหลนาคครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบครับการรายการที่สิบเป็นเนื้อสองกษัตริย์เลข code number เก้าสิบสามพี่ลงยาเขียวนะลงยาเต็มสูบลงยาพยาครุฑนะฮะสวยๆพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับมาเป็นอาบทองหรือเรียกว่าชุบทองฮะ ยี่สิบสี่ เค เลข code number เจ็ดสิบหกครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะลงยาเขียวเหนียวซับฮะ รายการที่สิบสองครับนะเป็นกะลายทอง ยี่สิบสี่ เค ครับเลข code number เก้าสิบหกครับรายการที่สิบสองลงยาน้ำเงินฮะนี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสามครับสิบสามรายการนี้เนื้อทองแดงหน้ากากสี่กษัตริย์เต็มแผ่นหน้ากากคุดชุบเงินลงยาเลข code number ห้าสิบห้านี่ฮะโอ้รายการนี้ก็สวย นี่ฮะ โอ้โหสวยจริงพี่องค์นี้นี่หน้ากากเต็มด้วยพี่นะครับรายการที่สิบสามนี่ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับเป็นอาบทองนะฮะลงยานี่ฮะอาบทองลงยานี่ เลข code number แอบอยู่ตรงนี้ <laughs> เลข code number ไม่เห็นด้วยพี่องค์นี้นะ เลข code number หมายเลขเก้าศูนย์ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับพี่ชาย สิบห้านี่ครับเป็นอาบทองครับลงยาม่วงมหาอำนาจครับรายการที่สิบห้านี่ครับนะแต่ดูเลข code number หมายเลขสามเอ้ยสิบเจ็ดฮะเลข code number ที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบห้านี่ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกมาเป็นกะไหลทองลงยาฟ้าสิบหกมาเป็นกะไหลทองลงยาฟ้าเลข code number เก้าศูนย์ฮะ สิบหกนะครับกะไหลทองลงยาฟ้านะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดเป็นกระไหลทองลงยาชมพูเลข code number ห้าสิบสามฮะเลข code number ห้าสิบสามครับสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะครับพี่ชายนะฮะสิบแปดเป็นลงยาม่วงนะครับ ลงยาม่วงเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขห้าครับ เลข code number ตัวเดียวหมายเลขห้าครับนะฮะ รายการที่สิบแปดนะครับ นะฮะ ต่อมารายการที่สิบเก้าฮะ รายการที่สิบเก้ามาเป็นเนื้อทองแดงพลายเงินฮะ เนื้อทองแดงพลายเงินโบแดงครับนี่พลายเงินสวยๆเลยเลข code number มันเลขยี่สิบสามครับนี่พลายเงิน นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบนะครับยี่สิบเป็น black rhodium นะครับนะฮะเงินนี่ black rhodium black silver นะครับลงยาเขียวโบแดงนะครับเลข code number สี่สิบเจ็ดครับสองกษัตริย์นะฮะ นี่ฮะรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ เฮ้ยยี่สิบพี่นะครับต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูลงยาโบขาวหน้ากากสามกษัตริย์หน้ากากคุดสองกษัตริย์ฮะ เลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับนี่หน้ากากสามกษัตริย์ด้านหลังอีกสองกษัตริย์ฮะ รายการนี้ครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้มีประมาณนะฮะยี่สิบเอ็ดรายการนะพี่ๆนะเราลองเลือกชมดูนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับกับรายการโปรโมชั่นยามเย็นวันนี้ครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ